บุฟเฟ่สายแซลมอนเปิดใหม่ย่านอุดมสุข ห้าสิบแปด ราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่าน แต่ถ้าอยากทานแซลมอนซาซิมิแบบไม่อั้น แนะนำแบบ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ทานได้ไม่อั้น หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ทานกันให้พุงแตกกันไปเลยครับ แถมตอนนี้ยังมีโปรโมชั่น เช็คอิน โพสแชร์ แถมฟรีชาเขียวแบบไม่อั้น ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจโทมิโกะซูชิกันนะครับ
สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการพยากรณ์ในครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวจะเลือกไพ่สามใบ เดี๋ยวเราจะดูในส่วนที่สำคัญสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วเจออะไรแบบว่ามีปัญหาหนักก็จะเปิดไพ่ให้เพิ่มนะคะ ถ้าไม่ไม่เจออะไรก็ไม่เปิดนะคะ แค่สามใบก็ครอบคลุมแล้วนะคะ เศียรที่ได้ใบแรกนะคะ ดีมากเลยนะคะ เป็นเศียรปู่มุจลินนะ แล้วก็เศียรของหนุมาน แล้วก็เศียรของพระวิษณุกรรมนะคะ อืม ที่เป็นนายช่างของเทวดานะ เอ่อ ครึ่งปีหลังของ ของคุณเนี่ยนะ เอ่อ จะมีทั้งโชคดี แล้วก็กึ่งที่โชคไม่ดีนิดนึง เอาโชคดีก่อนแล้วกันนะ อ่า ในส่วนของความโชคดีก็จะมีในส่วนของเรื่องการเงินและการงานนะคะ การเงินของคุณเนี่ย เอ่อ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภแบบฟลุกๆนะ แล้วคนที่มีเรื่องปัญหา เอ่อ หนี้สิน ทรัพย์สิน คดีความเรื่องมรดกอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะชนะนะ เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะชนะแล้วก็ได้ทรัพย์สินนั้นมา อ่า หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้มรดกนะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ของมีค่าของถูกใจที่ไม่ใช่มรดกก็ได้นะคะ เนี่ย อ่า นะ นี่ถือว่าโชคดีนะคะ อาจจะได้ทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากด้วย เนี่ย อาจจะเป็นผู้ใหญ่พ่อแม่ให้ทรัพย์สินคุณนะคะ หรือให้ของถูกใจอะไรบางอย่างนะ อัน อันนี้ถือว่าก็เป็นโชคลาภนะ หนึ่งนี้ก็คือโชคลาภนะคะ ในส่วนของเรื่องหน้าที่การงาน ถ้าใครดำเนินธุรกิจอยู่ก็มีเกณฑ์ที่ธุรกิจนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างสูง เอ่อ มีข้อแม้นิดนึงว่าจะต้องใช้เด็กๆช่วยงานนะ แล้วธุรกิจคุณจะเดินหน้าได้เร็วมากเลยนะคะ เนี่ย แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรักนะ อันนี้ก็ถือว่าอาจารย์ถือว่าเป็นความโชคดีเหมือนกันนะ เอ่อ คนไหนครอบครัวไหนที่ยังไม่มีลูกเอาไว้แบบ แบบให้ชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกมานะคะ แล้วก็จะทำให้สถาบันครอบครัวของคุณมั่นคงเป็นปึกแผ่น ส่วนคนที่ระหองระแหงแบบจะเลิกไม่เลิก เลิกไม่เลิกอะไรเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้ลูกนะ ลูกก็จะมาช่วยแบบยึดเหนี่ยวให้พ่อแม่ เอ่อเป็นครอบครัวอบอุ่นแล้วก็อยู่กันต่อไปได้นะคะ ด้วยแก้วตาดวงใจที่มาจุตินะคะ จะเป็นประมาณนี้ก็ขอดีใจด้วยนะคะ แล้วก็ครอบครัวของคุณที่มีอยู่นะตอนนี้ดูจากไพ่ก็ไปได้ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ แล้วครอบครัวใหม่ก็ดีด้วยนะคะ วันนี้มีแต่เรื่องน่ายินดีทั้งนั้นเลยนะคะ ของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ แต่ส่วนใครที่ยังไม่พร้อมนะก็ เอ่อ ก็ให้แบบว่าควบคุมนิดนึงนะคะ ให้ควบคุมนิดนึงนะ ถ้าใครยังไม่พร้อม ถ้าคนคนพร้อมอ่ะก็มีได้เลยแบบที่จันบอกไป ถ้าคนไม่พร้อมควบคุมนิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันก็จะเกิดเป็นปัญหานะ เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ไม่ควบคุมนะ เอ่อวันนี้อาจารย์มาอัดคลิปที่ร้านอาหารญี่ปุ่นของอาจารย์นะคะ พอดีลูกค้าเข้ามันก็เลยจะมีเสียงแบบว่าเสียงน้องตักน้ำแข็งบ้างอะไรคมคามบ้างนะ เสียงคุยกันในนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามให้น้องแอดมินเขาเร่งเสียงของอาจารย์ขึ้นมานิดนึงละกันนะ อ่า ทีนี้เรื่องที่บอกว่ามันไม่ค่อยดีก็คือเรื่องรายจ่าย นะ เรื่องรายจ่ายของคุณนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องรายจ่ายของครอบครัว นะ เรื่องรายจ่ายของ บริวารของเรานะ บริวารที่เราที่คนที่เราดูแลเขาเรียกว่าบริวารนะคะ ก็อาจจะมีการเสียตังค์อย่างมีลูกก็อาจจะโรงเรียนเปิดเทอมนะซื้ออ่าโตเร็วรองเท้าเปลี่ยนเบอร์อีกแล้วอะไรต่ออะไรไปนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ซ่อมแซมบ้าน นะอันเนี้ย อ่าหรือว่าซื้อบ้านใหม่ขยายบ้านออกเพราะครอบครัวเราโตขึ้นนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่าหรือว่ารีโนเวทบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็คือมีการอาจจะเสียทรัพย์ที่ได้ซ่อมแซมบ้านก๊อกน้ำรั่วท่อรั่วเปลี่ยนซิงค์ใหม่กระเบื้องแตกกระเบื้องร้าวอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ซ่อมแซม ถ้าไม่ซ่อมบางคนก็ซื้อใหม่เลยนะคะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ อาจารย์ก็ขอยินดีด้วยกับ ใน สิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าไพ่เศียรร้อยแปดนี้ออกมาดีมากเลยนะคะ วิธีเสริมดวงก็เหมือนอย่างที่บอกนะคะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ แล้วก็ให้ไปปล่อยนกปล่อยปลาแล้วก็ไถ่ชีวิตสัตว์บ้างนะคะ เพื่อสุขภาพของเราจะได้จะได้ดีดีขึ้นนะคะ อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ ถ้าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วชีวิตเราจะไม่โอเคนะสุขภาพเรามันจะแย่นะคะ นะในทั้งชาตินี้และในภพหน้านะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้คุณมีแต่ความโชคดี แล้วก็ครอบครัวอบอุ่นนะ หน้าที่การงานได้เงินเข้ามาเยอะๆนะคะ เพื่อมาดูแลครอบครัวนะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์นิดนึงนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กับน้องแอดมินนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดปุ่มสนับสนุนที่ด้านล่างคลิปมุมขวามือ และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ